ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่าได้ตัดหญ้า หรือตามที่คำโบราณพูดว่า ฝันว่าได้ถางหญ้านั่นเองนะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันว่าตัวเองได้ตัดหญ้าได้ถางหญ้าได้กำจัดหญ้าในสนามประมาณนี้นะคะ อยากรู้ความหมายจะดีมากดีน้อยแค่ไหน วันนี้นราวดีมีเรื่องเล่า เรามีคำตอบมาให้ได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันนะคะ ว่ากันว่าหญ้าเนี่ยเป็นวัชพืช เป็นศัตรูอันดับหนึ่งขวางหูขวางตา ใครก็ตามชายหญิงท่านใดที่ฝันแบบนี้ จะหมดเคราะห์หมดโศก อะไรที่เป็นปัญหายุ้มยิ้ม อะไรที่เป็นปัญหาจุกจิกกวนใจอยู่ จะถูกแก้ไขแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ พูดถึงเรื่องความรักกันก่อน ความรักจากที่เคยเหี่ยวเฉาจากที่เคยโสดมานานนะคะ สำหรับคนโสด ช่วงนี้จะค่อยๆมีคนเข้ามาจีบ จะมีคนเข้ามาคุยกับคุณเรื่อยๆ ช่วงนี้ยังดูใจได้นะคะ ยังไม่ต้องตกลงปรงใจกับใครก็ได้ เพราะว่าใครที่เข้ามาช่วงนี้ยังถือว่าไม่จริงจังยังไม่ใช่เนื้อคู่แท้นะคะ อาจจะเป็นแก้เหงา อาจจะเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนคุยได้นะคะ ถึงกับคบกันจริงจัง ตอนนี้ยังไม่มีเกณฑ์แบบนั้นนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ใครที่ระหองระแหงกันอยู่ ใครที่ทะเลาะกันจุกจิกกันอยู่ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เข้าใจกันดีขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆ อย่างที่บอกจะถูกแก้ไขอะไรที่เคยเป็นปัญหาในครอบครัว ก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนการงานการเงินบ้าง การงานใครที่เหนื่อยกับงานช่วงนี้กำลังจะไปได้ดีเลยนะคะ ใครที่ตกงานอยู่ก็กำลังจะหางานได้ มีเกณฑ์จะได้งานใหม่ ใครอยากเปลี่ยนงานช่วงนี้เปลี่ยนได้นะคะ โอกาสที่จะได้งานใหม่ถูกใจใช่เลย มีมากๆเลย ส่วนการเงินใครที่มีปัญหา ใครที่เงินขาดมือ ใครที่ช่วงนี้เหนื่อยเหลือเกินหาเงินยากจังเลย ถือว่ากำลังจะดีขึ้นนะคะ ใครอยากจะลงทุนค้าขาย ใครอยากจะลงทุนไม่ว่าจะเป็นขายอาหาร ขายเสื้อผ้า ทำธุรกิจออนไลน์ ช่วงนี้ทำได้หมดนะคะ เกณฑ์ที่จะ ดีขึ้น ดีขึ้น อย่างที่บอกจะดีขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาทุกอย่างจะถูกแก้ไขไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไร ฝันแบบนี้เตรียมยิ้มได้เลยนะคะ ดีมากๆส่วนเรื่องความฝันแบบนี้คุณจะได้ลาภเล็กๆน้อยๆนะคะ ยังไม่ถึงกับเป็นลาภก้อนใหญ่ ตัวเลขนำโชคเกี่ยวกับความฝันว่าได้ถางหญ้าหรือได้ตัดหญ้านั้นได้แก่ เลข 1 เลข 3 เลข 7 แล้วก็เลข 6 เลข 1 เลข 3 แล้วก็เลข 7 เลข 6 เป็นตัวเลขนำโชคเกี่ยวกับความฝันอย่างนี้นะคะ 71 73 36 31 ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นเลขนำโชคให้กับคุณเกี่ยวกับความฝันเรื่องได้ถางหญ้าได้ตัดหญ้าก็แล้วกันนะคะ ส่วนใครอยากจะเสริมดวงเกี่ยวกับฝัน โอ้ยฝันแบบนี้น่าจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นสวดมนต์ทำบุญใส่บาตรก็ได้นะคะ ความฝันที่ดีอยู่แล้วก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อะไรที่เป็นฝันร้ายก็จะได้กลายเป็นดีประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ